ตงตงกฤษกร เจอชาวเน็ตถล่มหนักหลังโดน สมรักคำสิงห์ออกมาแฉวีรกรรมชุดใหญ่ที่ทำกับลูกสาว เบสรักวานีกำลังเป็นประเด็นร้อนของวงการบันเทิง หลังจากที่ชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ของคู่ของเบส รักวานี และตงตงกฤษกร เนื่องจากฝ่ายหญิง unfollow ฝ่ายชายไปแล้ว แถมลบรูปคู่เกลี้ยง ในโลโก้ช่อง YouTube และ Facebook คำซิ่ง Family Channel ก็ตัดหนุ่มตงตงออกไป แถมช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน จนต่อมาสาวเบสก็ลงรูปพร้อมแคปชั่น โสดมากทักมาจีบได้ และต่อมาก็เป็นที่ฮือฮาอีกครั้ง เมื่อทางด้าน สมรักคำสิงห์ได้ออกมาแฉวีรกรรมชุดใหญ่หนุ่มตงตง เผยว่าตงตงอยู่บ้านเบส2 ปีไม่เคยออกค่าน้ำค่าไฟข้าวของเครื่องใช้ กินข้าวแต่ละครั้งมีแต่เบสจ่าย ไม่มีความเกรงใจไม่สปอร์ต ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายคบกัน3 วันดี4 วันค่ายพ่อปลอบทั้งคู่ไม่อยากให้เลิกกัน บางวันเห็นทะเลาะกันง้างมือจะตบลูกสาว ตอนเล่นละครดังก็เปลี่ยนไปบอกว่าโดนช่องบีบไม่ให้ลงรูปคู่พยายามตัดเบสออกเบสโดนแฟนคลับด่า ตรงๆไม่เคยออกมาปกป้องเบสพยายามอดทนถึงที่สุดล่าสุดสงกรานต์เบสอยู่ขอนแก่นตรงๆไปมหาสารคาม ห่างกันนิดเดียวไม่มาหาติดต่อไม่ได้มีคนถ่ายมาให้อยู่กับผู้หญิง เรื่องนอกใจซ้ำซากมีมานานแล้วมีผู้หญิงถ่ายรูปว่านอนกับตรงๆไปโชว์เพื่อน แล้วมีคนส่งต่อมาให้เบสเรื่องรถเอาผาที่ออกมามีแต่ตรงๆใช้ตี 4 ถึง 5รถอยู่รีสอร์ท สอบสวนคนขับรถรับสารภาพมีผู้หญิงแต่ไม่รู้ทำอะไรเพราะคนขับนอนรอในรถ ตรงๆบอกว่าไปปาร์ตี้กับเพื่อนนักแสดงช่องวันพ่อสมรักเตือนว่าผู้ชายต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องค่าใช้จ่ายต่อให้ฝ่ายหญิงจะมีมากกว่าก็ตาม และอย่าไปเถียงอย่าไปทะเลาะกับพ่อแม่ผู้หญิงถือเป็นบทเรียนชีวิตทุกคนแฮปปี้ที่เลิกกัน ลูกเราหมดเคราะห์หมดโศกหมดเวรหมดกรรมซึ่งหลังจากที่มีข่าวพ่อสมรักออกมาแฉหนุ่มตรงๆถึงสิ่งที่ทำกับลูกสาวตัวเองทางด้านอินสตาแกรม ก็มีชาวเน็ตเข้ามาถล่มหนุ่มตรงๆกันมากมายอาทิพ่อสมรักออกมาแฉไม่เบาเลยนะเรา ลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันหรอกนะครับอีดอสภาพชายแท้ไทยเรามองว่าเบสรักตงตงมากๆดูจากตอนที่ตงตงไม่ได้มีงานเบสก็ยังอยู่กับตงตงได้เดี๋ยวนี้ ตงตงมีงานมากขึ้นจนลืมเบสไปแล้วเราไม่ได้เข้าข้างเบสแต่เราคิดแบบนั้นดูจากการกระทำขนของออกจากบ้านเบสยังเอ่ยอยู่บ้านเขายังจะคิดไปทำร้ายร่างกายเขาอีกเลิกติดตาม รู้จักเพราะน้องเบสไม่สมควรที่ครอบครัวเขาให้โอกาสเขาไปในครอบครัวเขาทำร้ายจิตใจ